คู่หรือแก่ใจ ช่วยเย็นกองหิงเพียตัวใดเทสาใดนกเปียนเอาเสน่ห์จึงขยมบานแสงตัดแต่งจุดลือ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับแฟนคลับเอฟ ซีนะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ
ประดับวาสระเพิ่งเส้นประเสริฐกันลอง
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็
สมอัญเชิญเปลี่ยนกระโมยปวดกระยมพังซึ่งกระยมนางสมมุติ
มีญาติธรรมสายบุญนะครับมาร่วม ซึ่งเป็นเจ้าภาพ
ตัวแทนจีนอาจารย์นอปแสกาเฮาปลึงจอมใดองมหากเทนยืนนองไงแน่
กฐินนะครับสามัคคี เพื่อที่จะทอดถวายณ
ทำไมเมียนโมโภการเมียนแต่ความสุขความเจริญตบัดยิงขยมเรียกว่าพึงรับพึงจำ
สำนักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะครับ อันนี้เป็นเสียงในฟิล์มนะครับ บางท่านก็อาจจะฟังแล้วเข้าใจ
เมียนตุยพรังพรวงพองเปี้ยนมาลูบายสไรมุยจุงว่ามแงมุยจาน
นะครับ อาจจะรู้เรื่องแต่บางท่านก็ฟังแล้วอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ
เมียนเตียงจงโอยพระปีกระบาสปจอกำพงตั้งเทพิสโล้กายิงขยมสมรัตเนียเปรีย
พี่น้องครับพี่น้องครับสุขุสุคนเด้อครับเด อ มาร่วมอนุโมทนาบุญนำกันเด้อครับเด้อ
กระโมไอปวดกยมพังซาพุรัตนังกโรมิสักขิกาเมจารุเปกิริสิกรตเถจันตริเก
สำหรับแฟนคลับเอฟซี นะครับช่องพลายหนุ่มเสกนะครับที่ได้ส่งปัจจัยนะครับ มาร่วมเป็นเจ้าภาพในการ
วิมาเนทิเปรเตจะคาเมตโรนาคาเมเกวัตุมิเคเตภุมาจยันตุ
ทอดกฐินนะครับในปีนี้นะครับ ก็มี
เทวาจรตลวิสเมยกกันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสันทุเมสุนันตุ
หลายท่านนะครับที่ส่งมานะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ บางท่านก็อาจจะคิดแต่ไม่ได้ส่งมาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขออนุโมทนาบุญ
ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา
ร่วมกับ แฟนคลับเอฟซีแล้วก็ญาติธรรมสายบุญทุกเสียงทุกสายทุก
ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสังรัตนังกโรมิ
หมายเลขนะครับที่มาร่วมงานนะครับ มหากฐินในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพหลักนะครับ พ่อสงแม่ทอนนะครับ แสนดีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักนะครับ แล้วก็ญาติธรรมสายบุญแล้วก็พ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณพีทนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับที่ได้ส่งปัจจัย
สาธุสาธุองค์การปินทุนาทังรูปนังพระมาปฏินามังอธิกเปโสกปโตปัญจปทุมมัง
มาร่วมนะครับ แล้วก็ ญาติธรรมสายบุญนะครับจากขอนแก่นนะครับ
ทิสวาปฏิวันทานังนะโมพุทธายะสิโอเมพรหมเทวันจะ
ก็ได้ โอนมานะครับแล้วก็คุณนิดนะครับ
นะรายะกันเทวละเตพรหมเทวตาหัตเวหัตถิปะทาเม
นิดฤดีนะครับที่ได้ส่ง ทุนทรัพย์นะครับ เพื่อที่จะสร้างบุญ ทอดถวายนะครับ เพื่อที่จะหารายได้นะครับสร้าง
สุราปาเตวิสมุปัญเจวสัพพกัมมาปสิทธิเมสิทธิกิจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรัง
ซื้อที่ดินนะครับ ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ วัดของเราตอนนี้นะครับก็เป็นแค่สำนักสงฆ์นะครับยังไม่ได้เป็นวัด
สิทธิเตโชจโยนิจังสัพพกัมมาปสิทธิเมพุทธังสิทธิเมธัมมังสิทธิเม
นะครับ เพื่อความถูกต้องนะครับก็อยากจะ
สังฆังสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเม
ซื้อที่ดินนะครับ ถวายวัด ตอนนี้นะครับที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์มีโฉนดนะครับ
สาธุสาธุ สาธุ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย
ทั้งหมด สิบสามไร่นะครับแต่เจ้าของไม่ยอมแบ่งนะครับถ้าขายก็คือขายหมด
อันมีพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณัง ตลอดทั้งคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์
ไร่ละสามแสนห้าหมื่น นะครับ
พระแม่ธรณีพระแม่คงคาตลอดทั้งเทพยดาทั้งหลายทั่วทิศปฐพี
นะครับฉะนั้นก็
อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แจ้งนะครับ เพื่อทราบนะครับ
มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จลงมาอยู่บนบ่าเบื้องซ้าย
ว่า ที่เรา อ่านี่คือจุด จุดประสงค์ของเรานะครับที่จะ
ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จลงมาอยู่บนบ่า เบื้องขวาขอเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขอเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก
สวัสดีครับ นะครับเพื่อที่จะหารายได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ขอเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวานขอเชิญพระกาเสด็จมาเป็นดวงใจ
ซื้อที่ดินถวายวัด เพื่อที่จะได้สร้างวัดถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดเมื่อใดพูดใดปลายใดผีใด
อันนี้ก็มีทั้งพิธี
อย่าได้มาเบียดเบียนมีภัยอย่าได้ประมาทพลาดพลั้ง
มีทั้งเสียงในฟิล์มแล้วก็ เสียงเปลี่ยนนะครับ
ข้าพเจ้าขอเชิญคุณครูผู้อยู่หัวหลังพระฤาษีร้อยแปดตนขอเดชะคุณครูบาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์กลคาถาครูนะโมกอและกอกา
ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ สอนมานะครับฉะนั้นก็ แจ้งไปยังแฟนคลับเอฟ ซีแล้วก็
ครูอักขระของไทยชนบทที่ข้าพเจ้าได้ศึกษามา
ญาติธรรมสายบุญทุกสายนะครับ ได้รับทราบนะครับ
และขอเชิญคุณครูบาที่ใหญ่ทั้งหลายเหล่านี้จงมาช่วยอวยพรให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดและขอเชิญมาชุมนุมประชุมกันนะสถานอันเป็นมงคลแห่งนี้ด้วยเถิด
พรุ่งนี้จะเป็นวันทอดถวายนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ กฐินของเราเป็นกฐินปลอด กฐินปลอดเหล้านะครับ ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ
พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม
อันนี้ก็
สัพพสิทธิพระวันตุเม
ฟังไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ฟังเอาพี่น้อง อาจจะผู้ลังคนก็ฟังแล้วก็เข้าใจเนาะ ผู้ลังคนก็ฟังแล้วอาจจะบ่เข้าใจนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงในฟิล์มก็คือเป็นภาษาพื้นบ้านนะครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ หรือพราหมณ์นะครับเพิ่นก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับ ภาษาพื้นบ้านนะครับ ฉะนั้นก็จึงแจ้งนะครับ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับทราบว่า เพิ่นบอกภาษาหยังคือบ่ฮู้หยังประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับเป็นเสียงในฟิล์มก็คือภาษาพื้นบ้าน
មួយ ពីរ បី បួនប្រាំ ប្រាំមួយ
นะฟังเอาครับ
ប្រាំពីរប្រចាំជាចេញទៅជាតោជាឲ្យកងនេះទៅពីហៅលឿនចប់ហើយអង្គមហាកឋិនវិញក្នុងថ្ងៃនេះបរវរយុវរដ្ឋវរ ហរ ចាក់មុនីឱកាស ទីខាហិមួយពីរបី
พรุ่งนี้นะครับ แห่ กฐินนะครับ
ចូល
น่าจะประมาณแปดนาฬิกานะครับ หรือเก้าโมงเช้านะครับแจ้งเพื่อทราบนะครับฉะนั้นก็ แจ้งพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมสายบุญนะครับที่อยากจะมาร่วม เป็นเจ้าภาพนะครับในการทอดกฐินนะครับหมู่บ้านช้างจังหวัดบุรีรัมย์
จ้ะต่อไปก็นำ
หรือบ้านพี่ม่านพ้นเงินนะครับ
โอ้ยเอาสุภาพละ
อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
มหากฐินยืนจ้ะ
หลายๆด้านหลายๆเสียงหลายๆสายนะครับที่คืออย่างพายทองคำอย่างสี่ก็มี แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นร่วมบุญมาได้เจ็ดหมื่นกว่าบาทครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับแฟนคลับ
พุทธัสสะ
เอฟซี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กับญาติธรรมสายบุญ ทุกท่านทุกคนนะครับผม อ่าเบิ่งฟังเอาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้ก็เป็นญาติธรรมสายบุญนะครับที่มาจาก ทั่วสารทิศนะครับที่จะมาร่วม
อี สีวันนี้เป็นวันดีเป็นราศีสุภมงคลข้าจะขอย่อโยนประดิษฐา นขึ้นทันใด จะขอกล่าวอวยพ
ก็มีแฟนคลับ เอฟซี นะครับของเสือสิงห์หรือครอบครัวของคุณตาตุ๋ย
รยกประกอบขึ้นไหว
สารงามนะครับเพิ่นก็ได้สมทบมา
คุณ
เป็นปัจจัยกับพอส่มควรอยู่ครับหนึ่งหมื่น
พ่อคุณแม คุณเฒ่าแก่ผู้ใหญ่
บาทครับผมก็ขออนุโมทนาสาธุกับแฟนคลับ
ญาติกาโภคี
เอฟ ซ
ไม่ว่าผู้ด
ี ของช่อีง
เข็นใจ
เสือสิงห์นะครับพี่น้องครับ
ขอเชิญมาให้ได
อันนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับได้ฟังเอานะครับ
้พร้อมกันในวันนี้
อันนี้เป็นเจ้าภาพหลักเลยครับเด้อปีนี้ครับนี่
สาธุ จุยจุยลาสุขุนจุยเพรนจอยจุย
คุณตาสงนะครับ แต่ก็จะเป็นเสียงในฟิล์มจังหน่อยนะครับผมนี่แหละครับอันนี้เจ้าภาพหลักเด้อพี่น้องเด้อ
อัญเชิญเปรียพวกเมียจอยพัว
แต่ปีหน้าผมขออนุญาตแจ้งไว้เด้อครับเด้อ
เปียบังบัวรอยพัวจุย
ปีหน้าผมเฮ็ดใหญ่นะครับพอด
ลึงเปีรียเจ้าภาพหลักองมากฐินยืงเอ้ยจงโมจับจับด้วยด้วยก็ไม่รี
ผมอยากให้ ช้างทุกเชือกนะครับเป็นเจ้าภาพกฐิน ในการทอดถวายเพื่อที่จะหารายได้
เรีย โอยนันเนีย
ซื้อที่ดิน
วะจุยจำโนบางปะโอนกบเนีย
ถวายวัดครับพี่น้องครับปีหน้า ปีหน้าจัดใหญ่ครับผม
หนุ่มเมียบางปะโอนจิโดนจิตา
ฉะนั้นก็ฝากแฟนคลับเอฟซี
โอยเชิญเพชรสาพิสุดลทง
นะครับผู้มีศรัทธา ในพระพุทธศาสนานะครับเพื่อที่จะหารายได้
ถึงเจ้าภาพหลักออกมากฐินยืงเอ้ยจนโม
ซื้อ ที่ดินนะครับถวายวัด
เริ่มแล้วแนวจำเนา
ถวายให้กับสำนักสงฆ์ป่าหนองพยอม
ចូល យ៉ាងទាំង លពើទាំង ចាង
เพื่อที่จะได้สร้างวัด
តែប្រ ងើយ
ให้ถูกต้องตาม
យ
กฎหมายนะครับ
រី រីរី
ฉะนั้นก็จึงฝาก
រី តោ
แฟนคลับ เอฟ ซ
ទឹង
ี
លោក ទុត្រ
ผู้ มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ
ៃ គូអី បា ចោ ព្រឹងអើយកង ណៅ
ได้ สละจตุปัจจัย
អញ្ជើញ ព្រឹងចូលមក ចាប់
นะครับตามกำลังศรัทธานะครับมีหน่อยเฮ็ดหน่อยมีหลายเฮ็ดหลายนะครับ
អើយ ប្រដាប់ស ពុត ដៃ ថ្មី មានទៀង ងា ក្រាំ ល្អ
ปีหน้านะครับ พลายหนุ่มเสกนะครับ
សពុតោថ្មី ថ្មី រួម ចាំព្រឹង ងែ
สิจองเป็นเจ้าภาพ กฐินนะครับ พร้อมกับช้างทุกเชือก
ដែល ឡៅ ណែណា
นะครับ
វិ តិកា
จองเป็นเจ้าภาพกฐินเป็นกฐินช้างนะครับเพื่อหารายได้
មួយចាំ ណៅ អូ ទីន ភ្លឺ
ซื้อที่ดิน
សាយប្រទី ខ្លួន ព្រឿយ សន្តោ
ถวายสำนักสงฆ์ป่าหนองพยอม
សន្តោ
เพื่อจะได้สร้างวัด
គ្រឿង ផងក្រ
ให้ถูกต้อง
ោម កាយ
ตาม
សំ បាយ ទៀន គ្រូមិន គោ
กฎหมายครับพี่น้องครับ สมัยสมือมันก็ยากยากยากแน่ครับผม
ភ្លើង ខាងក្រ ោ ម នុ យ ញែទ
เพราะว่ามันหลายอย่างครับ
ី ចងាយ ឡើ
ถ้าว่าลังเทียเฮาแค่เฮ็ดแค่ที่พักสงฆ์
យ
มันบ่ได้ครับมันอยู่บ่ได้ไหมครับพี่น้องครับ
ជា
มันจำเป็นต้อง
លឹង កមៃតណោដោយ ព្រៃ
ให้สร้างวัดได้ถูกต้องตามกฎหมาย
សុង ស ាន ស្ថា
ฉะนั้นลูกหลาน
ន សា លឺ តែ បស ធា យង ខាង ណា
ญาติธรรมสายบุญคณะกรรมการวัด พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน
មាន ជាង មាទូយក្លា ធំ
ที่ม่านพ้นเงินนะครับจึงอยาก
ប្រជាស វន្ត វា
หารายได้
កំ ត្រួយណា
เพื่อที่จะซื้อดินถวายวัดนะครับ
ដោយ ព្រៃ បា ទី
ให้เป็นหลักฐาน
ម
ให้เป็นรากให้เป็นฐานที่แข็งแรง ของพระพุทธศาสนาสืบต่อไปครับพี่น้องครับ
លឹង កមៃតនោ ដោយ ព្រេង យង ជួជា
ครับสำหรับมื้อนี้เด้อครับเด้ อ
กาไรกาโอยโมปีจุลบท
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุตินะครับ
โมปีสมุทรเจียพึงโมปีแสรแม่โตกายกังกา
ในการถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับได้เห็นแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ
เทยตู้จงพองโมปีน้องโอ
จังใดก็ขอให้กุศลผลบุญ
รโมปีบังปีโบ
นะครับที่
รทำเลยตู้จงนอเตียงตะเตียงมัง
พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมสายบุญนะครับได้ร่วมกันเฮ็ดในครั้งนี้
กลอง ปจีโนพองสะตึงโอลม
จงหนุนนำให้ญาติธรรมสายบุญ และกับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สุคน
กาปือเปรีย
จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ผู้นำเอามหากฐินยืง
คิดการสิ่งใดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเด้อครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
ทำไมอะไรคือตั้งแต่